เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำท่วมจังหวัดเลยฝั่งด้านนู้น นี่นี่นี่ท่วมแล้วนี่หน้าไปรษณีย์หน้าไปรษณีย์จังหวัดเลย
ข้าง
ท่วมหมดเลยอ่ะ
มาท่วมอีกแล้ว
ตะกี้นี้เขาสูบน้ำจากตรงนี้แหละไปใส่น้ำเลยตรงนี้เป็นหอนาฬิกานะคะ หอนาฬิกาของจังหวัดเลย น้ำท่วมหมดแล้วเนี่ยนี่โรงแรมนี่ก็ท่วม โรงแรมซันพาเลซก็ท่วมแล้วนะคะ จอดตรงเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้ก็ท่วม นี่ตรงนี้ท่วมแล้ว โอ้โหท่วมเยอะเลยอืมท่วมข้างในเป็นชุมชนอ่าบ้านติ้วค่ะเยอะเลยนะคะหลายหลังคาเรือนเลยแหละอยู่ข้างในอ่ะ
โยมตั้มไปอีกเนี่ย ไปอีกเนี่ยฮะอ๋ออ๋อ
วัดทับมิ่งขวัญพระยังอยู่นั่นเหรอคะ
อะไรนะครับ
วัดทับมิ่งขวัญนะพระก็ยังอยู่ในที่นั่นเหรอพากันอยู่ในนั่นเหรอคะ
ไปทางขวาใช่ไหมครับ
ใช่วัดอ่ะ
ไปไปทางขวาน้ำก็มันมันมีทางขึ้นแบบนี้เลยครับ
เหรอ
แต่ถ้าเกิดไปทางซ้ายมันจะติดตลิ่ง
อ๋อ
ตอนนี้ปล่อยน้ำออกมาแล้ว
เข้าไปช่วยคนข้างในนะโหท่วมเยอะมากเลยนั่งสารอ่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นบ้างนะ เดี๋ยวพามาดูวัดทับมิ่งขวัญ โอ้รถ รถพ่อออกมาอยู่ข้างนอก อืมท่วมอันนี้ทางเข้าวัดค่ะ เข้าไม่ได้เลย น้ำเชี่ยวมาก นี่ทางเข้าวัดนะ ยังกับแม่น้ำเลย ยังกับไม่ใช่ถนน นี่ พระก็อยู่ข้างในอ่ะ พระจะออกมาตอนเช้าบิณฑบาตต้องได้พายเรือออกมานะเมื่อเช้า อยู่ที่จังหวัดเลย อยู่ที่จังหวัดเลยน้ำท่วมค่ะ ตอนนี้กำลังท่วมเลยอ่ะ อันนี้อันนี้คือทางเข้าวัดทับมิ่งขวัญเนี่ย เป็นวัดที่มาทำบุญประจำเลยอ่ะ ตรงเนี้ยเป็นถนนเข้าวัด มันมันไม่ใช่ถนนแล้วค่ะ ตอนเนี้ย มันเป็นแม่น้ำไปละ พระก็อยู่ข้างในอะค่ะ อันนี้ ท่วมตั้งแต่ตอน ตอนกลางคืนน่ะ เมื่อคืนนี้ค่ะ น้ำเริ่ม เริ่มขึ้น แล้วก็ท่วมแรงมากตอนเนี้ย ก็เมื่อเช้าก็เห็นว่าพระน่ะต้องพายเรือ ออกมาบิณฑบาต แต่ว่าคง คือจะพายยากหน่อยหนึ่งเพราะว่าน้ำมันเชี่ยว เห็นว่าพายไปขึ้นฝั่งทางนู้น พายเรือไปขึ้นฝั่งทางนู้น ทางนี้ทางเข้าวัดนะคะ ทางเข้าวัด ก็คือถ้าน้ำไม่ท่วมตรงนี้ก็จะเป็นถนน อืม ก็ สงสารพระเณรนะ ลำบากกันทั่วหน้าเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ นี่วัดทับมิ่งขวัญ ตรงนี้ยังท่วมไม่ถึงเนาะ นี่เป็นรถของวัดอะค่ะ เอาออกมาจอดไว้ข้างหน้า เพราะเข้าวัดไม่ได้ เดี๋ยว ไปดู ตรงจุดอื่นต่อนะ เดี๋ยวขอหยุดไลฟ์ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ